สวัสดีค่ะ ยาย Tuk สะใภ้โปรตุเกสเด้อค่ะ มื้อนี้ยายมาแพ็คบักหุ่ง มื้ออื่นสิมีลูกค้ามารับค่ะ อันรุ่นนี้นะประมาณ 6 ขีด 6 ขีดกว่าเนาะค่ะ เนี่ย รุ่นนี้ รุ่นแถวแรกนี่ค่ะ เนี่ย แถวแรกเนี่ย นี่ค่ะ แถวนี้ อันแถวนี้นี่ ประมาณกิโลกว่าค่ะ แต่ละหน่วยเด้อค่ะเด้อ ประมาณกิโลกว่าค่ะ นี่ล่ะค่ะ ที่เพิ่นเอา อันหน่วยนี้ หน่วยนี้เกือบ 2 กิโลเด้อค่ะเด้อ หน่วยนี้เกือบ 2 กิโลอยู่ค่ะ ขาดอยู่อัน 65 อัน 65 อันอีหยังก็ 65 กรัมบ่ จะค่อยสิพอ 2 กิโลค่ะ หน่วยเนี่ย นี่ล่ะค่ะ แล้วก็ยาย Tuk ก็สิยากแหน่เด้อค่ะ ช่วงนี้ เพราะว่ายาย Tuk บ่ค่อยสบาย ปวดหัวเข่า อันปวดตีนค่ะ หมอห้ามย่าง ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงค่ะ นี่ล่ะค่ะ ยาย Tuk ก็ได้ใช้ชีวิตไปจั่งซี้ล่ะค่ะ มื้อๆ มีความสุขไปตามอัธยาศัย อยู่แบบเพียงพอค่ะ ซั่นล่ะค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ